สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี All New ISUZU D-MAX เกรด S นะครับ เป็น Spark เครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ คันนี้แต่งซิ่งครับ ซิ่งเพื่อที่จะพาไปบรรทุกนะครับ ไฟด้านหน้าก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ เกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกครับ กระจังหน้าสองเขี้ยวเป็นสีเทาครับ คอกซิ่งครับตัวนี้เครื่อง สามพัน เหมาะสำหรับ คนใช้งานบรรทุกเครื่องแรงๆกันเลยครับ จุใจครับแต่งซิ่งด้วยนะครับ ล้อลายแม็ก รุ่น Spark สามจุดศูนย์ ไฟเลี้ยวก็จะแยกกับกระจกมองข้างครับ คันนี้แต่งเสริมครับ มีหุ้มชุด ลายแคปร่าครับที่เบ้าประจับ ประตูรถนะครับ ด้านหลังก็จะ ลงแม็กด้วยนะครับ รอๆกันเลยครับ จุดไทเทชุดหุ้มนะครับ ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ หัวคอกซิ่ง ดูแหนบด้านล่างครับ เสริมแหนบครับ พร้อมใช้งานบรรทุกครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเวียนพาไปดูด้านล่างอีกรอบครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปครับ ว่ามีรถรุ่นไหนออกจากโชว์รูมอีซูซุหาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ